ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานอะไรนะ สถานเคราะห์เด็กอ่อนนะครับ ซึ่งก็มาประมาณ รวมๆ20 คันแล้ว แต่วันนี้ผมง่วงมากเลย ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย ไป
อร่อยครับ อร่อย ของยายเมียน ยายเมียนครับ มากินกาแฟก่อนมา แต่ชอบไม่ออกกล้อง
ไม่รู้ เลยใช่ไหม
กาแฟอร่อยมาก
ตรงนี้นั้นยังมีใครอีกคน
เดี๋ยวเราจะไปมอบของให้เด็กกันครับเดี๋ยวเอาลงก่อน
Yeah. Yeah. This is not the end, this is not the beginning. Just a voice like a riot rocking every revision. But you listen to the tone and the violent rhythm, and know the words sound steady, something empties within them. We say yeah, with fists flying up in the air, like we're holding on to something that's invisible there. 'Cause we're living at the mercy of the pain and the fear. Until we dead it, forget it, let it all disappear. Yeah.
Waiting for the end to come, wishing I had strength to stand. This is not what I had planned. It's out of my control. Flying at the speed of light, thoughts were spinning in my head. So many things were left unsaid. It's hard to let you go. I know what it takes to move on. I know how it feels to lie. All I wanna do is trade this life for something new, holding on to what I haven't got. Sitting in an empty room, trying to forget the past. This was never meant to last. I wish it wasn't so. I know what it takes to move on.
I know how it feels to lie. All I wanna do is trade this life for something new. Holding on to.
What was left when that fire was gone? I thought it felt right, but that right was wrong. What it's like moving on, and I don't even know what kind of things I said. My mouth kept moving and my mind went dead. So picking up the pieces now, where to begin? The hardest part of ending is starting again.
All I wanna do is trade this life for something new. Holding on to what I haven't got.
This is not the end, this is not the beginning. Just a voice like a riot rocking every revision. But you listen to the tone and the violent rhythm, and the words sound steady, some empty within. We say yeah, with fists flying up in the air, like we're holding on to something that's invisible there. 'Cause we're living at the mercy of the pain and the fear. Until we get it, forget it, let it all disappear.
เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหัวนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มานาน ขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกเธอให้รู้สักที ยินดีที่เธอรับไปภูมิใจที่เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งนี้ถ้าหาก
เอ้าใครทิ้งแว่นล่ะ
ระวังหล่นนะเอก ล่วงหลายรอบแล้ว
ละเอียด ละเอียดแวก้า แวก้า
เฮ้ยเป็นเม็ดดิ
ไม่อยู่ในกล่องไง
เป็นเม็ดอย่างนี้แคปซูล150
แมลงวันสเปน
โอ้โห
มีไหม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 
นี่สายตาป่ะ
มาราธอนมาราธอน
เอาละเก็บคลิปวิดีโออีกแล้ว
หรือว่าขอบตาแพ้
ทำอะไรคะ
ตอนนี้ซื้ออยู่ที่
จดโพย
จดรายชื่อครับ
ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับแต่จะเป็นข้าว 49 กิโลกรัม เห็นมีคนยกคนเดียวด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวกำลังเก็บคลิปอยู่เดี๋ยว กำลังเก็บคลิปอยู่ วิดีโอลงยูทูบด้วยนะ มานี่ สุภาพสตรีครับสุภาพสตรี สุภาพสตรี
สุภาพสตรีเด็ก
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิต ของฉัน
น้ำตาทะลังริน เมื่อสูญสิ้นหมดทุกสิ่ง เธอพ่ายแพ้ความจริง เหมือนคนไร้ค่า พายุพัดพาชีวิต แหลกสลายลงในพริบตา เธอพร้อมที่จะลาหลับไหลชั่วนิรันดร์ เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆทั้งที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ
มีความสุข เด็กๆเยอะ มีตั้งแต่เด็กแรกเกิด ถึง6 ขวบ เมื่อกี้จะไปเดินดู ดีมาก
ลมกา
เรายังไปไม่หมดนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่ามี 8 ที่นี่เป็นที่แรกนะครับแล้วก็มีบ้านชรามีบ้านไม่ใช่ เห็นนายเอกบอกว่าเดี๋ยวจะจัดทริปกันมา2 เดือนครั้งหนึ่ง3 เดือนครั้งหนึ่ง เราจะได้เตรียมของให้เด็กกัน เนาะ
สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธออย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอา ไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว แขนไม่มีไขว่ คว้า และขาไม่มีให้เดิน แต่เขาพร้อมเผชิญไม่ยอมแพ้พ่าย ชีวิตเหลือเพียงเท่านี้แต่ความหวังไม่เคยหายไป ความทุกข์ท้อใดๆก็แพ้ใจของคน แม้ว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆเธอก็ยังคงเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธออย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตายหกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอา ไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ ก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังหายใจ หกล้มก็ลุกขึ้นยืนที่สุดมันต้องผ่านไป แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน คนทุกคนยังเหลือสิ่ง
ที่ยิ่งใหญ่ วันนี้มันจะเป็นยังไงต้องไม่ ยอมแพ้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน ใจของคนตรงนี้นั้นแสนยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้เราจะเดินไป ไม่ท้อไม่ยอม
สุดยอดครับ คนไหน
วีโก้ไทยคลับ